ใช่
จากจากอะไรเมื่อไหร่ เดี๋ยวนี้ก็จะส่งให้เรื่อยๆ
เอ่อความตั้งใจ
ของฟังมันจะมีเหมือนแบบ ลมที่เขียว
ที่เราเพิ่งหาข้อมูลมาด้วยเนาะเขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่พระจันทร์อยู่ใกล้โลกมากที่สุดในรอบปี เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าเราถึงเห็นก็ข่าวน้ำท่วมน้ำมันขึ้นอะไรเงี้ยค่ะนะก็แล้วก็ที่นี่ก็น้ำเต็มฝนตกน้ำเต็ม แล้วก็อันนี้คือสภาพแวดล้อมภายนอก ทีนี้ภายในของเราก็ขึ้นเหมือนกันค่ะพวกอารมณ์ความรู้สึกอ่ะมันจะขึ้นมา แล้วก็ใครที่รู้สึกว่าแบบเวลาที่เราเก็บเก็บอะไรเอาไว้เยอะๆแล้วอ่ะเราเราเราต้องปล่อยออกปล่อยออกให้มากที่สุดเพื่อที่เราจะได้รู้สึกเบาสบาย การร้องไห้เป็นสิ่งที่ดี การปล่อยมันออกมาโฮมันออกมาหรือว่า ทำให้คือหรือการวิ่งหรือการปลดปล่อยพลังออกมาเนี่ยมันคือสิ่งที่ที่ที่ดีเป็น
ช่วงปีที่ผ่านมาเป็นปีที่ทำให้เราหันกลับมาทำความเข้าใจตัวเองมากขึ้น และนี่เป็นคลิปแรกที่เรามีโอกาสได้ทำขึ้นมา ปีที่ผ่านมาเราใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองและธรรมชาติมากขึ้นค่ะ
ความเศร้าโศกเสียใจ emotion ที่มันตกค้างอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้แค่
นำไปสู่ความเข้าใจสิ่งใหม่ๆและบทเรียนสำคัญในชีวิต และอดีตที่ขมขื่น แต่นั่นแหละค่ะ มันทำให้เราเติบโตขึ้นทั้งนั้น และอาทิตย์ที่ผ่านมาเรามีความคิดที่อยากจะไปใช้ชีวิตในธรรมชาติ เพราะสภาพแวดล้อมในปัจจุบันทำให้ไม่มีแรงบันดาลใจมากนัก สุดท้ายโชคชะตาก็ทำให้เราได้พบกับการเดินทางใหม่กับเพื่อนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนค่ะ มันดาลาเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่ช่วยทำให้มีสมาธิ
ชื่นชม
และช่วยให้เข้าใจตัวเองในมุมมองที่ลึกมากยิ่งขึ้นได้อีกด้วยนะคะ การตีความหมายของมันดาลาเป็นเรื่องที่ส่วนตัวมากๆค่ะ แต่สามารถช่วยให้คุณรับรู้ความรู้สึกและสะท้อนตัวตนของคุณได้ค่ะ
เขาฟังแล้วก็อยากให้เรา enjoy กับตรงเนี้ยต้องค่อยๆทีละองศาองศาเขานี่จะแบบเหมือนแบบ เพราะเขาแน่นมากจริงๆแบบแน่นแน่นแน่นมันต้องทีละองศา
ใช่แน่แน่แน่ ใช่รู้สึกว่า ความสมดุลของ ก็เป็นเราแหละ นี่คือโลโก้ของตัวเรา เราเห็นไหมว่าแต่ละคนนะมีรูปแบบที่แตกต่างกัน แล้วก็ต่างทุกคน ล้วนต้องแตกต่างแต่แต่
บุญเลยเนาะ
ค่ะ
เย็น
แล้วก็ตรงนี้มันจะ
เว้ย
อุ้ย
ไหลตัวลงมา
นายเป็นใคร นายอาบน้ำหรือยัง ชื่ออะไรนะ ชื่อถาใช่ไหม จิ้ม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 ทาดาครับโอ้เราคุยกันรู้เรื่องใช่ไหมครับ ได้ชอบ
อันนี้คือกำไรแล้ว
Life is like a river, let it flow แต่นั่นไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้วางแผนมันมาก่อนนะคะ ทุกผลลัพธ์ไม่ใช่ magic ล้วนมาจากการกระทำ อนาคตไม่มีอยู่จริง ถ้าปัจจุบันไม่ได้ action หน้าที่ของเราคือวางแผน ลงมือทำ และไว้วางใจในกระบวนการ อย่าเครียด อย่ากดดัน มีสติ วางใจเป็นกลาง และแก้ปัญหาด้วยปัญญาค่ะ แต่กระนั้นถึงจะเศร้าหรือทุกข์แค่ไหน ก็อย่าลืมความสดใสในตัวเองที่ทุกคนมีอยู่เสมอนะคะ
ไม่ค่ะแช่ขาอย่างเดียวหนูขี้หนาว
อ๋อ พนักงานที่นี่แล้ว
ไม่ค่อยมีนี่หว่าลืมไป
ฮะ แฮะ soundbath เป็นการบำบัดโดยใช้คลื่นเสียงค่ะ ซึ่งจะไปกระตุ้นเซลล์ประสาท ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ
ไม่รู้เลยอันนี้น่าจะ กรีนนะเป็นยูรีน
เฮ้ยเราอะเราอะ
เดี๋ยวมันก็มาหาหรอก
เรามากันครบยัง ข้าวหอม ข้าวปุ้น อันนี้ข้าวหอม ตกหนักๆแล้ว หยุดตกปุ๊บ เตรียมตัวรีบสุดๆเลย แล้วก็ ตีตรงนู้นได้ยินตรงนู้นอะไรอย่างนี้เหมือนกันค่ะ <laughs> ก็สะเทือนถึงแขนเลยค่ะ การตีที่ดีที่สุดเราก็จะ
ว้าว ช่วงเดือนกันยาไปจนถึงปลายเดือนตุลานี้นะคะ เหมาะกับการทำ planning มากๆเลยค่ะ ลองหาเวลาเขียนแบบ วางแผนเหตุการณ์ในอนาคต หรือ สิ่งที่อยากทำในปัจจุบันลงในกระดาษสักแผ่นดูนะคะ มันจะช่วยทำให้ความคิดของเราอะลื่นไหลมากขึ้นค่ะ อาจจะเริ่มจากไอเดียที่เป็นแรงบันดาลใจ ในการประสบความสำเร็จในอนาคต หรืออาจจะเป็น ง่ายๆอย่างเช่น financial planning ก่อนก็ได้นะคะ
แล้วก็ค้างไว้ หายใจจะดีขึ้น สอดเข้าไปอย่างนี้ก็ได้หรือสอดอย่างนี้ก็ได้นะคะ
อันนี้คือ พี่กุล งั้นคนสวยถ่ายรูปให้
เผื่อมีจัดงานกรุ๊ปหรือวันเกิด
บทสรุป เราใช้ระยะเวลาเพียง สอง วัน แต่มีความสุขมาก ๆ เลยค่ะ มีเรื่องราวต่างๆ มากมายให้แชร์ริ่งกันได้อย่างเข้าใจ ทำให้รู้ว่า เส้นทางนี้สวยงามมากขนาดไหน และโลกนี้น่าอยู่มากเพียงใด บทเรียนของทุกๆคนมีคุณค่า และที่สำคัญยังสามารถปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มีแต่พลังงานที่ดีให้ในตลอด สอง วันที่เจอกัน ไม่คิดว่าจะได้มาเยียวยาหัวใจและปลดล็อกภารกิจไปอีกหนึ่ง step ด้วย ขอบคุณความรู้และ unconditional love ที่มีกระแสส่งมาให้ตลอด สอง วันนี้ค่ะ เส้นทางชีวิตแต่ละคนมักถูกกำหนดมาไม่ให้ไม่เหมือนกัน ต้องเรียนรู้ด้วยตนเอง แต่ประสบการณ์เหล่านั้นสามารถแบ่งปัน และสามารถนำมาปรับใช้ได้เสมอด้วยนะคะ
เกิดขึ้นแล้วก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วเดี๋ยวมันก็แบบ